โอ้ยโอ้ยไหนนะเอาขาไว้นี่เลย ไปดูบอกอิงที่ฝนจะตกแล้วนะคะ มาค่ะไดน่ามา อ่าฮะโอ้ ไอ้หน้านี่ยืนบนโลมาเลยเหรอ ยืนกับโลมาเลยเหรอ โอ้โห นกไปไหนแล้ว โอ้โห
ดูนี่หนู
ไหนคะโอ้ยไดน่านั่งยืนดีๆนะเดี๋ยวไปเอานกก่อน มาแล้วไดน่า นี่นก เดี๋ยวเล่นนะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวหล่นเธอไปข้างในค่ะ โอ้โหไดน่า ดูสินกมายังคะ ลองร้องเพลงเลนเลนให้ดูสิ เลนเลนอะไรนะคะ เมื่อกี้ไดน่าร้องเพลงอะไรนะ เลนเลน ไลลา want to play เลนเลน เออเพลงอะไรวะ